นี่ละกักนี่ละกัก ถอยมาถอยถอยถอย มาเลยมาพี่ได้ไป
ตามแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
บอกแล้วคุณดีก็ต้องรอคุณ
ดึงแล้วไปแล้ว
คนไหนดีก็ต้องรอคุณ
มันเหลวหมดแล้ว เออมันอิ่มตัวทั้งคืน โอ้ยาวเลยนี่โอ้ยาวทีนี้
เพื่อนๆได้เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเพราะว่าการรถไฟ ได้มีการแจ้งเหตุขบวนรถสายตะวันออกเฉียงเหนือเส้นทางหนองคายล่าช้าเนี่ย เนื่องจากว่าเกิดน้ำท่วมทางรถไฟครับระหว่างเขาสวนกวางแล้วก็โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี พร้อมกับเร่งซ่อมให้กลับมาใช้ได้ตามปกตินะครับในช่วงเช้าของวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจุลเดชกามเหนือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ คือว่าหัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการรักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ท่านก็บอกว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องเลยนะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ มีมวลน้ำไหลเข้าท่วมทางรถไฟครับจนทำให้ขบวนรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือเส้นทางหนองคายเกิดความล่าช้าทุกขบวนเลยครับ ล่าสุดนะครับคือว่าการรถไฟก็ได้สั่งการเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายอย่างเร่งด่วนด้วย ก็พบว่าเส้นทางรถไฟสายหนองคายระหว่างสถานีเขาสวนกวางโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีครับที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าศูนย์หกทับหนึ่งขีดสอง มีเส้นทางบางส่วนได้รับความเสียหายนะครับเนื่องจากว่าหินรองรางครับถูกพัดไปกับกระแสน้ำเลยฮะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาก็ต้องระดมกำลังเข้าไปดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม ทางรถไฟที่ได้รับความเสียหายแล้วครับ ซึ่งระหว่างนี้อาจจะส่งผลกระทบให้ขบวนรถสายตะวันออกเฉียงเหนือ นะฮะ เส้นทางหนองคายมีความล่าช้าออกไปอีก แล้วก็คาดว่าจะสามารถซ่อมทางรถไฟเสร็จ แล้วก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับในช่วงเช้าของวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี้ในช่วงของฤดูฝนเนี่ยที่มาถึงนี้นะฮะ ทางด้านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็ปริมาณฝนตกอย่างใกล้ชิดด้วย ก็ให้ฝ่ายการช่างโยธาแล้วก็นายสถานีนะครับในพื้นที่ได้เฝ้าระวังเพื่อประเมินแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อย่างเหมาะสม ตลอดจนให้จัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็มาตรการด้านความปลอดภัยนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยในการเดินทางแก่ผู้โดยสาร ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ ส่วนประชาชนที่ซื้อตั๋วโดยสารไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับในเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหากว่าไม่ประสงค์เดินทาง สามารถติดต่อขอคืนเงินค่าตั๋วโดยสารได้เต็มจำนวนนะครับ ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศเลยหรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ นะฮะก็สามารถที่จะโทรไปได้สายด่วนหนึ่งหกเก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับในทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม นะรวมถึงฝากติดตามในการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามด้วย สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ